บทที่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คุณเฟรึ แมทธิว ปีเตอร์สันอุทานทันที คุณเฟยมาที่นี่ทำไม หลังจากพูดจบเขาก็รีบหันหน้าไปมองที่ทางเข้า ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะมองเห็นใครที่กำลังเข้างานมาบ้าง แต่ที่แน่ๆมีหญิงสาวบอบบางรูปร่างที่สวยงามร่างหนึ่งที่เปล่งประกายออร่าระยิบระยับกำลังเดินเข้ามานั่นคือเฟยเค้กซินที่มาพร้อมกับหยวนจือสู้ ชั่วขณะหนึ่งแมทธิวปีเตอร์สันก็ตัวสั่นด้วยความตื่นเต้น ไม่ใช่เฉพาะเขาเท่านั้นเมื่อคนอื่นๆเห็นเฟยเค้กซินพวกเขาทั้งหมดต่างตกใจค้างจนพูดอะไรไม่ออกและในใจพวกเขาก็รู้สึกประหลาดใจและมีความสุขไปพร้อมๆกัน ไม่มีใครคาดคิดว่าเฟยเค้กซินผู้โด่งดังจะมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ แม้ว่าที่นี่จะเป็นศูนย์รวมวงการของนักออกแบบชั้นนำแต่อาชีพของนักออกแบบเองก็เทียบเท่ากับช่างเทคนิคที่เชี่ยวชาญในการให้บริการคนรวย เมื่อเทียบกับรุ่นใหญ่อย่างเฟยเค้กซินพวกเขาเป็นเหมือนกลุ่มเชฟดาวมิชลินในร้านอาหารหรูซะมากกว่าดอกจันพวกเขาแต่ละคนรอคอยที่จะมีโอกาสปรุงอาหารพิเศษเป็นการส่วนตัวสำหรับลูกค้าชั้นนำอย่างเฟยเค้กซิน อย่างไรก็ตามด้วยตำแหน่งสายงานของพวกเขาพวกเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะรับใช้เฟยเค้กซินเป็นการส่วนตัวด้วยซ้ำแต่ใครจะคิดว่าอภิมหาเศรษฐีระดับแนวหน้าอย่างเฟยเค้กซินจะมาร่วมงานชุมนุมเชฟในวันนี้ สิ่งนี้ทำให้ในใจพวกเขาต้องการที่จะประจบสอพลออีกฝ่ายจริงๆ และในส่วนของเย่เฉินเองก็นึกไม่ถึงว่าเฟยเค้กซินซึ่งเป็นผู้นำตระกูลเฟยจะมาหาตนเองถึง Providence ด้วยโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้า ยังไงก็ตามแต่เมื่อเย่เฉินอยู่ที่นี่แล้วแน่นอนว่าเฟยเค้กซินก็จะต้องมาที่นี่อยู่แล้วเพื่อแสดงการสนับสนุนเซียวซูหลันภรรยาของเขาเป็นพิเศษ ในเวลานี้เซียวซูหลันที่อยู่ด้านข้างเมื่อเห็นเฟยเค้กซินเข้ามา นางก็พูดกับแมทธิวปีเตอร์สันและเอมิลี่ด้วยความไม่พอใจและเธออาจจะใจร้อนเล็กน้อยว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ว่าคุณไม่เชื่อว่าสามีของฉันสามารถที่จะดูฮวงจุ้ยให้คนรวยเป็นพิเศษด้วยหรอกเหรอ และคุณยังพูดอีกว่าจะมีใครบ้างที่มีฐานะโดดเด่นดูฮวงจุ้ยด้วยเพราะคนชั้นสูงทุกคนมี ไอ คิว สูงจึงไม่มีใครงี่เง่าพอที่จะดูฮวงจุ้ยใช่ไหมบอกตามตรงนั่นไงคุณเฟยคนนี้ก็เป็นหนึ่งในลูกค้าของสามีฉันถ้าไม่เชื่อพวกคุณไปถามเธอได้เลย ในสถานการณ์ปกติเซียวซูหลานไม่ค่อยใส่ใจกับการต่อปากต่อคำกับคนอื่นนัก แต่วันนี้สองคนนี้เอาแต่ล้อเลียนสามีของเธอเย่เฉินซึ่งทำให้นางของขึ้นและไม่พอใจอย่างมาก ก่อนหน้านี้เธอเคยสงสัยว่าการดูฮวงจุ้ยของสามีเธอเป็นการหลอกลวงผู้อื่น อย่างไรก็ตามเนื่องจากหลายปีมานี้เย่เฉินก็มีลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆและสถานะทางสังคมของลูกค้าเหล่านั้นก็สูงขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่กะโหลกกะลาอีกทั้งเธอยังพบว่าเย่เฉินไม่เพียงได้รับภัยพิบัติจากการดูฮวงจุ้ยให้ผู้คนเท่านั้น แต่ยังสามารถทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้นและยังสะสมบารมีสร้างชื่อเสียงที่ดีมากขึ้นอีกด้วย สิ่งนี้ทำให้ในใจเธอค่อยๆยอมรับว่าการดูฮวงจุ้ยของเย่เฉินสามีเธอนั้นโคตรเก่งและเป็นปรมาจารย์ฮวงจุ้ยใหญ่ในใจของเธอไปแล้ว ดังนั้นในเวลาเช่นนี้เธอจึงทนไม่ได้ที่ทั้งสองคนพูดเรื่องไร้สาระกับสามีของเธอตลอดเวลา เมื่อเห็นเฟยเค้กซินมาโดยสัญชาตญาณเธอจึงคิดว่าเฟยเค้กซินสามารถพิสูจน์ให้คนพวกนี้ได้รับรู้ว่าสามีของเธอไม่ใช่คนโกหกและหากินด้วยการหลอกลวงแต่ว่าเป็นปรมาจารย์ฮวงจุ้ยที่มีพรสวรรค์อย่างแท้จริง เมื่อเอมิลี่ได้ยินคำพูดของเซียวซูหลันเธอก็ยืนกอดอกที่ล้ำหน้าของตัวเองและหัวเราะเยาะทันทีซูหลันเอ๋ยคุณรู้หรือไม่ว่าคุณเฟยคนนั้นคือใครกัน เธอคือผู้นำของตระกูลเฟยที่มีทรัพย์สินมูลค่ามากกว่าหลายล้านล้านดอลลาร์เชียวนะ ตราบใดที่เธอพูดเกี่ยวกับฮวงจุ้ยสักคำเชื่อไหมว่าผู้คนจากทั่วโลกก็จะหลั่งไหลไปที่ประตูบ้านของเธอเพื่อรอพบปรมาจารย์ฮวงจุ้ยอย่างสามีเธอจนแทบจะเหยียบกันตายด้วยซ้ำคุณบอกว่าสามีของคุณไปดูฮวงจุ้ยให้คุณเฟยนั่นเหรอ เพ้อเจ้อไปแล้วมั้ง หล่อนคิดว่าฉันเป็นคนโง่มากหรือไงที่คุณจะมาคุยโม้ใส่ฉันเช่นนี้ ถ้าสามีคุณสามารถมีปัญญาดูฮวงจุ้ยให้คุณเฟยได้งั้นถ้าฉันจะบอกว่าฉันก็เป็นคนออกแบบคฤหาสน์ให้คุณเฟยเองเช่นกันคุณจะเชื่อฉันไหม มิชลินสตาร์คือตราที่แสดงถึงมาตรฐานร้านอาหารคุณภาพยอดเยี่ยมโดยได้รับดาวผ่านการจัดอันดับของมิชลินไกด์เกิดจากไอเดียของบริษัทมิชลินผู้ผลิตยางรถยนต์รายใหญ่ของโลกที่อยากกระตุ้นยอดขายยางโดยหาวิธีให้คนเดินทางมากขึ้นจึงได้จัดทำไกด์บุ๊กเล่มเล็กๆสีแดง The Michelin Guide ขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย เพื่อใช้ในการบอกเส้นทางสถานที่ต่างๆเช่นร้านอาหาร โดยแบ่งเป็นการให้ดาวตั้งแต่หนึ่งดาว สองดาวและสามดาวจากร้านอาหารที่นำเสนออาหารคุณภาพดีที่สุดซึ่งการที่ร้านอาหารจะคว้าดาวมาได้นั้นต้องผ่านการพิจารณาในด้านคุณภาพวัตถุดิบ เทคนิคการปรุงอาหาร ลักษณะเฉพาะตัวของอาหารความเหมาะสมและคุ้มค่าราคาและความคงที่ของรสชาติ ทั้งนี้ยังมีในด้านของการตกแต่งจานอาหารการจัดโต๊ะอาหารและการบริการอีกด้วย มิชลินสตาร์ถือเป็นจุดสูงสุดจุดหนึ่งของสายอาชีพเชฟที่เป็นมาตรฐานการให้คุณภาพร้านอาหารอันเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกไม่ใช่แค่เชฟหรืออาชีพในวงการธุรกิจร้านอาหารเท่านั้นที่ให้การยอมรับมาตรฐานนี้แม้แต่บุคคลทั่วไปเองก็ต่างให้การยอมรับและแสวงหาร้านมิชลินสตาร์เพื่อลิ้มลองอาหารรสเลิศแอดมินอาจารย์เย่จากนานาสาระ by GF Army แปลและเรียบเรียง บทที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ในเวลานี้เซียวซูหลันพูดด้วยท่าทางค่อนข้างโมโหถ้าคุณไม่เชื่อฉันคุณสามารถไปถามคุณเฟยได้ จู่ๆสีหน้าของเอมิลี่ก็ดูน่าเกลียดมากเธอเบ้ปากจ้องไปที่เซียวซูหลันกัดฟันและพูดว่าเซียวซูหลันนะเซียวซูหลันเดิมที่ฉันคิดว่าเธอช่างสดใสบริสุทธิ์อ่อนต่อโลกแต่ฉันนึกไม่ถึงว่าความคิดของเธอจะเลวร้ายขนาดนี้ พูดได้ว่าตัวตนของเธอมันคือนางฟ้ายาพิษก็ไม่เกินจริงเพราะหัวใจของเธอนี่มันนางงูพิษชัดๆได้ยินเช่นนี้เซียวซูหลันก็ขมวดคิ้วและถามว่าเอมิลี่สิ่งที่คุณพูดมันหมายถึงอะไรกันแน่ เอมิลี่ตะคอกอย่างเย็นชา ไอ้หยา คุณยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดอีกหรือไง ไม่ใช่ว่าเธอกำลังหลอกฉันอยู่หรือ เธอคิดว่าฉันโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ คิดว่าฉันโง่จนถึงขนาดที่จะไม่กล้าไปถามคุณเฟยจริงๆงั้นเหรอ แน่นอนว่าฉันจะไปถามคุณเฟยเพื่อถามว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นมันจริงหรือเปล่า แต่คงไม่ใช่ว่าพอฉันถามคุณเฟยจริงๆ แล้วเธอก็จะปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้พูดเช่นนั้น แบบหน้าด้านๆหรอกมั้งใช่ไหม กรณีนั้นต่อหน้าคุณเฟยมันคงจะเป็นเพราะความสะเพร่าของฉัน ถ้าหากจู่ๆเกิดคุณเฟยไม่ประทับใจฉันขึ้นมา อาชีพของฉันก็จะจบลง นี่คงไม่ใช่แผนการของนางงูพิษที่ต้องการทำร้ายฉันหรอกใช่ไหม ดวงตาของเซียวซูหลันแดงก่ำด้วยความโกรธ เธอพยายามระงับความโกรธและความคับข้องใจของเธอและพูดทีละคำ เอมิลี่คุณอย่าคิดว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนคุณนะ คนอย่างฉันไม่เคยมีความคิดสกปรกที่จะทำร้ายใครทั้งนั้น แม้ว่าฉันเซียวซูหลันคนนี้จะไม่มีความสามารถมากมายเหมือนคนอื่นๆ แต่ฉันก็ไม่เคยทำสิ่งใดที่ขัดต่อมโนธรรม และไม่เคยกล่าวหาใครๆที่ขัดต่อมโนธรรมหรอก ถุย เอมิลี่เบ้ริมฝีปากอย่างเหยียดหยาม เซียวซูหลันบอกตามตรงนะเดิมทีฉันนี่ชมเชยคุณและอยากจะแนะนำคุณให้เข้าร่วมกับเราที่ เอ อี ซี โอ เอ็ม แต่ฉันไม่คาดฝันว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่ตีสองหน้าได้เก่งขนาดนี้ มันช่างน่าอายมากและฉันผิดหวังในตัวคุณจริงๆท้ายที่สุดเธอมองไปที่แมทธิวปีเตอร์สันพลางพูดอย่างฉุนเฉียว ท่านประธานมันเป็นความผิดของฉันทั้งหมดเอง สำหรับความไม่ถูกต้องของฉันในการตัดสินผู้คนในครั้งนี้ เดิมทีฉันอยากจะแนะนำเซียวซูหลันให้คุณรู้จักแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้ ขอโทษด้วยค่ะ ในเวลานี้แมทธิวปีเตอร์สันก็ค่อนข้างติดขัดเช่นกัน เอมิลี่คนนี้เดิมทีในบริษัทเธอก็เป็นกิ๊กของเขาเพราะเธอเชื่อฟังและมีเหตุผลมากกว่าผู้หญิงคนอื่น และสามารถรับใช้ตัวเองได้ดี สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเอมิลี่สามารถวางตำแหน่งตัวเองได้อย่างชัดเจนและรู้ว่าเธอเป็นเพียงของเล่นของแมทธิว ปีเตอร์สัน ดังนั้นเธอจึงไม่เคยยึดติดกับแมทธิว ปีเตอร์สัน และแม้แต่แมทธิว ปีเตอร์สันเองก็มีคู่ขาหลายคนและเขาก็ไม่เคยชัดเจนกับผู้หญิงคนไหนเลย แต่เอมิลี่เองก็ไม่เคยหึงหวง ต่อมาเอมิลี่ค้นพบว่าแมทธิว ปีเตอร์สันเริ่มที่จะเบื่อเธอแล้วและดูเหมือนเขาจะมีจุดอ่อนเมื่อเจอผู้หญิงตะวันออกดังนั้นเอมิลี่จึงริเริ่มที่จะเป็นคนนำเสนอและช่วยให้แมทธิว ปีเตอร์สันจับคู่กับผู้หญิงตะวันออกได้มากขึ้นและแมทธิว ปีเตอร์สันเองก็สามารถพบปะและได้เล่นกับผู้หญิงได้มากขึ้น และด้วยเหตุนี้เอมิลี่จึงกลายเป็นคนรักคนเดียวของเขาอีกทั้งยังทำให้แมทธิว ปีเตอร์สันไม่เต็มใจที่จะเลิกรากับเอมิลี่อีกด้วย ตราบใดที่เอมิลี่ยังเป็นผู้หญิงของตน มันก็เท่ากับว่าเป็นการให้เธอดึงดูดผู้หญิงคนอื่นเข้ามาหาเขามากขึ้นเรื่อยๆ เอมิลี่ยังบอกชัดเจนกับแมทธิว ปีเตอร์สันว่าหากเขายังคงรักษาความสัมพันธ์กับเธอและเสมอต้นเสมอปลายกับเธอ เธอจะพยายามวางแผนหาผู้หญิงคนอื่นมาให้เขาได้มากขึ้น และเธอก็จะไม่หึงหวงและยินดีรับใช้แมทธิว ปีเตอร์สันด้วยใจจริง และผู้หญิงที่เอมิลี่วางแผนจะจับคู่กับแมทธิว ปีเตอร์สันในครั้งนี้ก็คือเพื่อนร่วมชั้นของเธอในชั้นเรียนหลักสูตรพิเศษ Master Class เธอคนนั้นก็คือเซียวซูหลัน บทที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยไม่คำนึงถึงนิสัยใจคอแต่ทว่ารูปร่างหน้าตาของเซียวซูหลันมันคือหนึ่งในล้าน เอมิลี่รู้สึกละอายใจมากเมื่อเห็นเธอเป็นครั้งแรกนี่เป็นความงามของหญิงสาวชาวตะวันออกที่ยากหาใดเปรียบ เอมิลี่ใช้ประโยชน์จากโอกาสที่ตัวเองอยู่ในชั้นเรียนเดียวกันกับเธอชีวิตประจำวันของเอมิลี่ไม่มีอะไรมากนอกจากแอบถ่ายภาพของเซียวซูหลันเป็นจำนวนมากแล้วส่งภาพถ่ายเหล่านี้ไปให้แมทธิวปีเตอร์สันเมื่ออีกฝ่ายเห็นเซียวซูหลันในภาพถึงกับตกใจตกตะลึงอึ้งทึ่งและต้องการเสียว ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะใช้ประโยชน์จากพิธีสำเร็จการศึกษานี้เพื่อมาทำความรู้จักกับเซียวซูหลันเป็นการส่วนตัวจากนั้นใช้สถานะในด้านการออกแบบของตัวเองเพื่อดึงเซียวซูหลันไปร่วมงานด้วยทีละขั้นตอน แม้ว่าเขาจะรู้ว่าเซียวซูหลันนั้นได้แต่งงานแล้วแต่แมทธิวปีเตอร์สันเองก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ความปรารถนาของเขาคือต้องการให้เซียวซูหลันอยู่ในบริษัทของเขาภายใต้เงื่อนไขของหุ้นส่วนตราบใดที่เป้าหมายนี้สำเร็จเขาก็มีโอกาสมากมายที่จะขึ้นเตียงกับเซียวซูหลันอย่างช้าๆเนียนๆ เนื่องจากสถานะที่โดดเด่นของ อาร์ เอ คอม ในวงการธุรกิจนี้สถานะของคำว่าหุ้นส่วนจึงมีค่าอย่างยิ่งในแวดวงของดีไซเนอร์ทั้งหมดนักดีไซเนอร์หญิงรุ่นใหม่ใฝ่ฝันที่จะได้รับโอกาสเช่นนี้มากมายดังนั้นเขาจึงเชื่อมั่นว่าเซียวซูหลันจะต้องประทับใจกับข้อเสนอนี้แน่ อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยคาดคิดว่าเซียวซูหลันจะไม่สนใจเงื่อนไขที่เขาให้ไว้เลยสักนิด ยิ่งไปกว่านั้นไม่เพียงแต่เธอไม่สนใจแต่ยังเห็นชอบกับสามีของเธอที่ฝึกฝนวิชาฮวงจุ้ยดูดวงซึ่งทำให้แมทธิวปีเตอร์สันก็รู้สึกหดหู่ใจเป็นอย่างยิ่ง ในเวลานี้เขารู้สึกว่าหากต้องการล่อเซียวซูหลันให้มาที่บริษัทของตนสิ่งแรกที่เขาต้องทำคือทำให้เซียวซูหลันตระหนักเห็นว่าสามีของเธอเป็นคนที่โกหกหลอกลวงแค่ไหน ดังนั้นเขาจึงมองไปที่เอมิลี่ที่กำลังจุดประกายไฟอยู่ข้างๆพลางพูดด้วยรอยยิ้มเอมิลี่อย่าพูดอย่างนั้นฉันคิดว่าคุณเซียวจริงใจนะและเชื่อว่าเธอจะไม่เจตนาโกหกคุณอย่างแน่นอน หลังจากพูดจบเขาก็มองไปที่เย่เฉินพลางเปลี่ยนเรื่องและพูดด้วยรอยยิ้มบางทีคุณเซียวอาจจะตกเป็นเหยื่อด้วยและเธอก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังถูกหลอกอยู่ เอมิลี่ได้ยินเช่นนี้งั้นก็แสดงว่าเจ้านายไม่ต้องการยอมแพ้เซียวซูหลันเธอจึงรีบยิ้มและพูดว่าท่านประธานคุณอาจพูดถูก ฉันก็คิดเหมือนกันว่าซูหลันจะต้องถูกหลอกแน่ แมทธิวปีเตอร์สันมองไปที่เซียวซูหลันและพูดด้วยรอยยิ้มแบบสุภาพบุรุษคุณเซียวผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของบริษัทชิเมลองแคปิตอลออฟวอลล์สตรีทของเราคือตระกูลเฟยและบริษัทนี้ก็เป็นองค์กรการลงทุนเฉพาะทางภายใต้ตระกูลเฟยอีกด้วยกล่าวอีกนัยหนึ่งคือตระกูลเฟยเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดในกลุ่มธุรกิจของเราแม้ว่าคุณเฟยจะไม่รู้จักฉันแต่ฉันเชื่อว่าถ้าฉันเปิดเผยชื่อสกุลของตัวเองเธอควรจะรู้ได้ทันทีว่าฉันเป็นใครเมื่อกี้คุณเพิ่งบอกว่าคุณเฟยเป็นลูกค้าของสามีคุณแม้ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะตั้งคำถามแต่เพื่อให้แน่ใจว่าคุณไม่ได้ถูกหลอกฉันสามารถช่วยคุณเซียวตรวจสอบเรื่องนี้กับคุณเฟยได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้เย่เฉินก็รีบพูดอย่างไม่เต็มใจนักพลางโบกมือลืมมันไปซักคุณเฟยยุ่งมากดังนั้นอย่ารบกวนเธอด้วยเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้เลยน่า ในความเป็นจริงเย่เฉินเพียงจงใจปฏิเสธเพื่อจงใจแสดงพิรุธบางอย่างต่อแมทธิวปีเตอร์สันเขารู้จักนิสัยคนประเภทนี้เป็นอย่างดีตราบใดที่อีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวเขานั้นแน่ใจว่าจะต้องชนะคนประเภทนี้จะกล้าเดิมพันเกมโหมดทั้งหน้าตักแน่เคล็ดลับนี้เรียกว่าการหลอกเหยื่อให้ตายใจตามที่คาดการไว้ ทันทีที่แมทธิวปีเตอร์สันได้ยินเย่เฉินพูดว่าลืมมันไปเขาก็รู้สึกตื่นเต้นทันทีและพูดอย่างเคร่งขรึมท่านปรมาจารย์ซินแสหมอดูแม่นๆครับ ตอนนี้คุณเฟยก็อยู่ที่นี่แล้วหากคุณเฟยเป็นลูกค้าของคุณจริงๆคุณต้องไปคุยกับเธอสักหน่อยดีไหมหรือไปกล่าวสวัสดีเธอสักนิดจะเป็นไรไปใช่ไหม และอีกอย่างคุณเฟยก็เป็นหนึ่งในเจ้านายของฉันเช่นกันแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ฉันจะต้องทักทายเธอดังนั้นจึงไม่ใช่การขัดจังหวะหรือรบกวนเวลาเธอแต่อย่างใดดังนั้นเราสองคนไปที่นั่นด้วยกันดีกว่าไหมครับ เย่เฉินโบกปัดพลางกล่าวลืมมันไปเถอะผมไม่อยากรบกวนเธอถ้าคุณต้องการทักทายคุณก็ไปทักทายเธอเองเลยผมมีมารยาทพอคงไม่ไปรบกวนเธอหรอก การแสดงของเย่เฉินทำให้แมทธิวปีเตอร์สันเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเย่เฉินกำลังหลอกลวงดังนั้นเขาจึงขึ้นเสียงสูงและพูดว่าโอเคได้ งั้นในกรณีนี้ฉันจะไปทักทายคุณเฟยก่อน หลังจากพูดจบเขาก็มองไปที่เอมิลี่ที่ด้านข้างแล้วพูดว่าเอมิลี่คุณอยู่ที่นี่กับคุณเซียวและสามีของเธอนะ เอมิลี่เข้าใจทันทีว่าเจ้านายกำลังบอกให้เธอจับตาดูเย่เฉินและอย่าปล่อยให้เขาแอบหนีไปดังนั้นเธอจึงพูดด้วยรอยยิ้มไม่ต้องกังวลค่ะท่านประธานฉันจะจับตาดูพวกเขาทั้งสองอย่างแน่นอน ดีแมทธิวปีเตอร์สันยิ้มอย่างมีชัยจากนั้นก็หันหลังกลับและเดินไปหาเฟยเค้กซินทันที เขาเดินไปหาเฟยเค้กซินอย่างรวดเร็วพลางยื่นมือออกมาจากระยะไกลทำท่าทำทางต้องการจับมือและพูดด้วยความเคารพคุณเฟยครับ ฉันนึกไม่ถึงเลยว่าคุณจะมาที่นี่ได้ เดิมทีเฟยเค้กซินกำลังมองหาว่าเย่เฉินและเซียวซูหลันอยู่ที่ไหนแต่จู่ๆก็มีชายแปลกหน้าวิ่งออกมาซะงั้นนางจึงถามด้วยความประหลาดใจว่า ขอโทษนะไม่ทราบว่าคุณเป็นใครเราเคยรู้จักกันด้วยเหรอ แมทธิวปีเตอร์สันพูดอย่างรวดเร็วโอ้คุณเฟยครับฉันชื่อแมทธิวปีเตอร์สันประธานของ อาร์ เอ คอม บริษัทชิเมลองแคปิตอลออฟวอลสตรีทบริษัทเราก็มีคุณเฟยไงครับที่เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดแต่คุณยังไม่เคยไปเยี่ยมชมบริษัทของเราสักครั้ง เฟยเค้กซินขมวดคิ้วเล็กน้อยจากนั้นก็พลันนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้และพูดว่าอ๋อ ฉันเห็นชื่อบริษัทของคุณในรายงานทางการเงินแล้วชื่อบริษัทชิเมลองแคปิตอลใช่ไหม ดูเหมือนว่าเมื่อเร็วๆนี้ราคาหุ้นของพวกคุณไปได้ดีนี่ฉันจำได้ว่ากลุ่มบริษัทนี้ที่เราลงทุนตอนนี้ราคาหุ้นยังคงมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอีกด้วยไม่ใช่เหรอ ใช่แล้วครับ แมทธิวปีเตอร์สันพยักหน้าอย่างกระตือรือร้นและพูดว่าผู้จัดการการลงทุนของคุณเฟยช่างมีวิสัยทัศน์ที่ดีมากพวกเขาเข้ามาลงทุนตอนที่ราคาหุ้นของเราต่ำสุดในเดือนกันยายนปีที่แล้วแต่ตอนนี้ราคาหุ้นเพิ่มขึ้นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เฟยเค้กซินพยักหน้าเบาๆพลางพูดอย่างสุภาพ ราคาหุ้นเพิ่มขึ้นก็ดีแล้วและมีความเป็นไปได้สูงที่ธุรกิจของคุณจะไปได้ดีจริงไหม โอเคยังไงก็ตามฉันก็หวังว่าในอนาคตพวกคุณจะใช้ความพยายามอย่างไม่ลดละต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ ครับคุณเฟยงั้นพวกเราจะประกาศข่าวดีนี้ให้พนักงานทุกคนทราบและฉันเชื่อว่าราคาหุ้นจะพุ่งขึ้นอีกอย่างแน่นอนครับ แมทธิวปีเตอร์สันกล่าวอย่างประจบประแจง จากนั้นก็เหลือบมองมาทางด้านหลังตัวเอง และมองไปที่เย่เฉินซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลจากนั้นเขาก็ยิ้มและจงใจพูดว่า ไอ้หยา ยังไงก็ตามครับคุณเฟยเมื่อกี้นี้ผมเพิ่งพบชายหนุ่มคนหนึ่งเขาบอกว่าคุณเฟยเป็นลูกค้าของเขา ไม่ทราบว่าคุณเฟยต้องการอยากจะไปคุยกับเขาไหมครับ